บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิต พระโอวาท พระพุทธบรรพจารย์เทียนหยาน บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตเร่งด่วน จิตที่ดื่มน้ำรำลึกต้นทาน เคารพบรรพจารย์เทิดทูนธรรมะ บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตเร่งด่วน จิตที่สำรวมระมัดระวังจริง เคารพสงบบริสุทธิ์ เราคือพระพุทธบรรพจารย์เทียนหยาน รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถาน น้อมกายกตัญชลี องค์ชคัตตรยาพดง ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง ฮ่าฮ่า บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิต ประโยคนี้ศิษย์คุ้นหูกันอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคลากรคนเก่าอยู่ในอาณาจักรธรรมมานาน มีธรรมวุฒิ มีสถานภาพที่สูง มีหน้าที่ที่สำคัญ มีจิตใจรับอาสาช่วยงานปรกโปรดสามภพครั้งนี้ มีโอกาสสร้างบุญเจริญปณิธาน แต่เท่าว่าบำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งวุ่นวายกลัดกลุ้มขุ่นเคืองเบื่อหน่ายเหนื่อยล้า หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งคิดเล็กคิดน้อยเรื่องระหว่างบุคคล หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งยึดติดยึดหมายครอบครอง หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งวนเวียนอยู่กับถูกถูกผิดผิด อิจฉาริษยา หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งแก่งแย่งยติธรรม หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งหลงอำนาจชื่อเสียงทางธรรม หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งลืม ดื่มน้ำรำลึกต้นทาน ลืมรากต้น หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งเปราะบาง กระทบกระเทียบติเตือนมิได้ หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งตามใจตน มีข้ออ้างเหตุผล108หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข บำเพ็ญจิตกันอย่างไร จิตใจกลับยิ่งนินทาว่าร้ายในอาณาจักรธรรม หรือเคยชินเป็นปกติ จนกลายเป็นกรอบไม่คิดปรับแก้ไข สิ่งที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้น คือสภาวะปัจจุบันที่ทุกคนกำลังเป็นเช่นนั้น และเผชิญกันอยู่ จึงย้ำหัวตะปูเตือนสติสังวร ดังนั้นขณะนี้พึงรู้ หันกลับมาบำรุงเลี้ยงจิตใจอย่างจริงจัง ดูแลจิตภายในตนเร่งด่วน สำรวมจิตภายในตนเร่งด่วน เพื่อจิตภาพสูงส่งดีงามของศิษย์ ควบคุมชี้แนะตนอย่างเคร่งครัด หาญกล้าที่จะแปลเปลี่ยนให้ได้ สงบจิตตรึกคิดอาตรึกคิด ยิ่งมีสถานภาพสูง ยิ่งต้องสำรวมระมัดระวัง อันตรายอาอันตราย หากมิสามารถบำเพ็ญจิตปฏิบัติกายให้เที่ยงตรงได้แล้ว จุดประสงค์จะบรรลุเคารพสงบสะอาดคงยากยิ่ง หากมิสามารถบำเพ็ญจิตปฏิบัติกายให้เที่ยงตรงได้แล้ว ยิ่งบำเพ็ญยิ่งสูญเปล่า ดังนั้นจิตใจสิ่งสำคัญต้องดูแลบำรุงหล่อเลี้ยงอย่างจริงจัง อย่าได้ชอบคล้อยตามอารมณ์วัตถุกิเลสไม่รู้จักหยุด อย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก จนยากแท้ปรับแก้ไข บำเพ็ญตนปฏิบัติงานธรรม เดี๋ยวนี้มีบรรยากาศธรรมไหม ตรึกคิด เดี๋ยวนี้เป็นพรรคเป็นพวก มิได้เป็นคณะเพื่อนร่วมบำเพ็ญไหม ตรึกคิด เดี๋ยวนี้ปฏิบัติบำเพ็ญ เอ็นเอียงออกห่างจากจุดยืนแนวทางพระบรรพจารย์ไหม ตรึกคิด เดี๋ยวนี้ธรรมะที่เจ้าแสดงออก ยิ่งปราศจากความสูงส่งล้ำค่าไหม ตรึกคิด ทุกถ้อยคำที่อาจารย์กล่าวมา หวังศิษย์เข้าใจจริงในเจตนา ใช้เวลาทุกนาทีทบทวนตน ยิ่งเดี๋ยวนี้มีบทบาทหน้าที่อันสำคัญกับการแบกรับภาระศักดิ์สิทธิ์ ความล้ำค่าและความศักดิ์สิทธิ์ มีใครใส่ใจจริงจังกับหน้าที่ของตนเอง สังเกตจากการบำเพ็ญจิตของทุกคน ยังมิสามารถทะลุปรุโปร่งต่อบุคคลต่อเรื่องราว ยังใช้ใจแห่งเวไนยมานำพา ยังใช้อารมณ์ปุถุชนมาตัดสิน ดังนั้นวันนี้มีสองเรื่องที่เจ้าทุกคนต้องเร่งด่วนพึงกระทำ นั่นคือดื่มน้ำรำลึกต้นทาน จิตเคารพบรรพจารย์ สงบบริสุทธิ์จงอย่าลืมความสำคัญ อยู่ที่ว่าทำหรือยัง หากมิกระทำหนึ่งวันไม่บำเพ็ญหนึ่งวันก็สูญเปล่าเข้าใจไหม สงบจิตขบคิดภายในตน การยกระดับจิตใจมิใช่เรื่องยาก ขอเพียงศิษย์ใส่ใจอย่างจริงจัง หล่อหลอมขัดเกลาให้เป็นจริงเท่านั้นเข้าใจไหม วันนี้วาระพิเศษ พระอนุตตรธรรมมารดาบัญชาอาจารย์มาผูกบุญสัมพันธ์ ศิษย์ทุกคนต้องให้ความสำคัญกับตนเอง จากวันนี้เรียกร้องตนดีไหม อย่าให้ความรักเมตตา ความห่วงใยแห่งพระอนุตตรธรรมมารดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงพระธรรมจารย์ซือหมู่เหล่าเฉียนเหรินเฉียนเหรินสูญเปล่า อย่าให้การร้องไห้แห่งพุทธพระโพธิสัตว์เพื่อเจ้าทุกคนนั้นสูญเปล่า อย่าให้หยดเหงื่อหยาดเลือดที่หลั่งไหลลงพื้นปฐพี ปูเส้นทางวางรากฐานชีวิตทางธรรมเพื่อเจ้านั้นสูญเปล่า ถามจิตใจเจ้าทุกคน เจ้ายังจะมิประสีประสาอย่างนี้ต่อไปอีกหรือ เรียกร้องตนเติบโต แกร่งทนทุกด้านด้านจิตใจ ด้านคุณธรรมภายในสู่ภายนอก หวังว่าทุกคนจะจดจำมิลืม ทุกลมหายใจเชื่อมั่นศรัทธาจริง ทุกลมหายใจเพื่อเวไนยในชาตินี้ ทุกก้าวรอยเท้าจะมิหยุดพักแม้เจอฟ้าถล่มดินทลาย ดังนั้นนี่คือการพิสูจน์จิตใจว่า ปักหลักเชื่อมั่นธรรมมากเพียงใด แต่มีหลายครั้งที่เห็นบางคนก็หูเบา เมื่อหูเบาจุดยืนในธรรมะสั่นคลอน จะอย่างไรเจ้าทุกคนต้องมีธรรมะจริง หลักธรรมจริง เชื่อมั่นพระองค์การฟ้า ยำเกรงสงบจิต ตรึกคิดในทุกคราเข้าใจไหม จดจำทุกถ้อยคำอย่าลืม จรดผู้กัน ฮาฮา หยุด พระโอวาท พระบรรพจารย์เทียนหยาน ประทานไว้เนื่องในชั้นเรียนบุคลากรวิริยะ เขตพิษณุโลก ณ จื้อเสียนฝอเยี่ยน ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร วันเสาร์ที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2556